สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับพี่ art simmer ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Train Sim World สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้พี่อาร์ตซื้อรถไฟมาใหม่ครับ เอ่อเป็นตัว Baby Bullet นะฮะ เป็นตัวนี้ครับเอ่อเรามาขับรถไฟกันดีกว่า ตอนนี้ เอ่อกับ Baby Bullet นะฮะที่ Peninsula Corridor นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเขาเรียกว่าอะไรนะ Union Station ของซานฟรานซิสโกนะครับแคลิฟอร์เนียนะครับ เรามาดู intro ของ Train Sim World สองพันยี่สิบ กันดีกว่า ก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมจำลองการ ขับรถไฟ ใครที่ชื่นชอบนะฮะการขับรถไฟนะครับพี่อาร์ตก็แนะนำเลย
Welcome to this F B thirty-six P H
ครับ แนะนำหา เกมตัวนี้มาเล่นครับ
three C diesel electric locomotive in Caltrain livery.
พี่อาร์ตนี่ก็ไม่ได้ เล่นมา
This brief introduction will cover basic driving controls, passenger door operation, and recovery from an emergency stop.
นานละ มาเรา training กัน ไปไปดูกันนะฮะ
Climb aboard to get started.
โอเค climb aboard ขึ้นมาเลย เปิดประตู โอเคครับ ขึ้นมาแล้ว
A lot of time will be spent in the engineer's seat.
นั่งครับ เรามาหัดขับรถไฟ
These trains operate a semi-fast service pattern
Baby Bullet กันนะ
and thus do not stop at all stations on the line.
วันนี้นะครับ
Be sure to only stop where indicated.
อืม
Activate the auxiliary systems as indicated.
ไหนอะ อยู่ไหนอะข้างบนนะฮะ เอ่อ auxiliary เหรอ engine run โอเค engine run นะฮะ gen กด on อ่ะ on เรียบร้อย
To confirm this locomotive in the train is in charge of the brake systems, set the cut-in control.
อืม cut off valve ไปที่ passenger โอเค
This locomotive has a removable reverser.
ใส่ reverser โอเค
Take a quick glance at the platform to ensure all is safe, then unlock the doors.
ปิดประตูฮะเเขาบอกให้เรา ออกไปดูข้างนอกว่า ผู้โดยสาร ขึ้นขึ้นขึ้นรถเสร็จหรือยัง อ่ะ เสร็จแล้ว ครับผมล็อกประตูฮะ ล็อกประตูทำตรงไหนอ่ะ เอ่อ ไม่มีก็กดตรงนี้ก็ได้กดแท็บเอาล็อกประตูทาง เอ่อ unlock the right door ใช่ไหม unlock ครับ อ่านี่ฮะ unlock ประตูเรียบร้อยอุ้ย เออ ให้ทุกคนได้ดูมุมกว้างนะครับนี่ฮะประมาณนี้ แล้วไงต่ออ่ะเดี๋ยวรอ รอผู้โดยสารขึ้นเครื่องก่อนนะ <laughs> รอผู้โดยสารขึ้นขึ้นรถไฟไม่ใช่ขึ้นเครื่อง โอเคครับ
It's time to depart.
ล็อกประตู
Set the doors to locked.
ล็อกครับ นี่ โอเค ล็อก เรียบร้อ ย
When fully releasing the brakes, wait until the brake cylinder gauge has stopped moving before applying the throttle.
เอ่อ release set automatic brake to release นะครับ เสร็จแล้วไปได้เลยปะ ทำไมกดอะไรไม่ได้เลย
When using the throttle to increase power, do so
โอเค ไปครับ น่ามาดูความเร็วด้วยความเร็ว สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้เราจะมาทดลองขับรถไฟลำนี้กันนะฮะ Baby Bullet นะฮะ
Use the throttle and brake levers to ensure the line speed limit is adhered to.
อ่า Throttle กับเบรกเขาบอกให้ใช้คันเร่งกับเบรกนะครับ เพื่อควบคุมรถไฟนะครับ วันนี้รถไฟของเรานี่ครับ Caltrain California Train เป็น เป็น เป็นรถไฟ เรียกได้ว่าเป็นรถไฟชานเมืองนะครับ ที่เขาวิ่งกันจริงๆนะ จาก จริงๆแล้วก็จากซานฟรานไปซานโฮเซ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เป็น นี่เป็นรถไฟลำใหม่ด้วย เออ อ่า ปล่อยเบรก ปล่อยเบรกนิดนึง เดี๋ยวเราต้องไปเบรกตรงนู้นนะ แปดร้อย เจ็ดร้อยเมตรข้างหน้านะครับ ขับไปเรื่อยๆรถไฟสองชั้นนะ รถไฟที่อเมริกาเนี่ย ต้องหยุดหรือยัง หกร้อยเมตร เอ่อ mission ของเราคือเราต้องไปไหนอะ Maintain speed เราขับไปเรื่อยๆก็ได้นี่นา เออ มันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ไปงั้นเราไปกันเลย ไม่รู้ต้องขับไปถึงไหน เอ่อ Stop at Hillsdale นะฮะ เราต้อง อ๋อ เราต้องไปสถเราต้องไปสถานี Hillsdale นะครับ ไป ไม่มีเวลาเป็นตัวกำหนด หกสิบเอ็ด ไมล์ อีก สาม กิโลเด้อ Hillsdale อีก สาม กิโล California Train อ่า เรา ความเร็วเราถูกจำกัดอยู่ที่ เราได้ไฟเหลืองนะฮะ ไฟเหลืองก็ต้องระวังนะฮะ เฝ้าระวัง ไม่ใช่สถานีนี้ไม่ต้องหยุดนะครับ ไม่ต้องหยุด ได้ไฟเหลืองข้างหน้า ต้องลดความเร็วลงมาหน่อย เห็นไหม ไฟเหลืองนะครับ ไฟเหลือง ขอความเร็วที่ แปดสิบ อีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะ จะถึงสถานีที่เราจะต้องหยุดกันแล้วนะครับ อีก หนึ่ง กิโลเมตร เก้าร้อย เมตร หกร้อย เมตร เอาละ ความเร็วอยู่ที่ หกสิบ ครับ ห้าร้อย เมตรครับ เดี๋ยวต้องหยุดแล้ว เข้าสถานีแล้วครับ นี่นะ เข้าสถานีแล้วฮะ เลยไหม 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 เลยไปนิดนึง เลย โอเคครับ เปิดประตู
Take a quick glance at the platform to ensure all is safe, then unlock the doors.
<laughs> เอ่อ เอ๊ะ มุมมองที่ อ่า เนี่ยดูมุมมอง มุมมองสถานี เดี๋ยวต่อไปเราจะต้อง เอ่อ ออกจากสถานีนี้ไป via location Redwood นะ แล้วก็ Emergency Stop Recovery โอเค เขาก็สอนเรา เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะสอนเรา โอเค เราเสร็จแล้วครับ ภารกิจของเรา ล็อกประตูครับ โหลด Passenger ล็อกประตูแล้วไปได้ครับ ผม
With passengers boarded, proceed to the next station. Be aware that before arriving there, an emergency stop will be simulated.
อืม เขาจะให้เราทดลองทำ Emergency Stop ด้วย เดี๋ยวเราได้ทดลองกันครับ ประตูปิดเรียบร้อย อีก แปด กิโลเมตรนะครับ จะถึง Redwood City นะครับ ไป ลุย ไฟเขียว ได้ไฟเขียวโลด ปิด ปิดเบลไม่ได้ด้วยเหรอ มันกำลัง อ่า มันกำลังทดสอบอะไรเราอยู่ใช่ไหม เจ็ด กิโลเมตรนะครับ ผ่าน Redwood นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทดลอง Emergency Stop นะฮะ การควบคุมรถไฟลำนี้ รถไฟขบวนนี้ด้วย การเบรกฉุกเฉิน เราจะมาทดลองกันดูเบรกฉุกเฉินนะว่าต้องยังไงนะครับ เจ็ด กิโล ทำไมเอาสัญญาณ bell ออกไม่ได้เลย Emergency Stop เกิดขึ้นแล้วฮะ อ่ะตอนนี้เขากำลังจำลอง การทำการเบรกฉุกเฉินนะครับ Emergency Stop ทุกอย่างก็จะ ถูกดับลงฮะ แล้วก็เราจะทำอะไรไม่ได้เลยครับนี่ครับ นะ ทีนี้เราจะต้อง recover นะ
To recover from this situation, the controls must first be reset.
นี่ฮะเราจะต้องทำการ
Follow the indicated steps.
กู้สถานกู้สภาพของรถไฟนะครับ กู้สภาพของหัวรถจักรลำนี้ที่หลังจากที่มันทำการ emergency stop ไปเรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรก เอ่อ automatic brake release อ่ะ release ครับ release ครับ แล้วก็ apply some throttle นะฮะ ใส่เบอร์สามไป
The train is ready to move again. Continue on to the next station.
อ๋อ แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้เลย โอ้ ทำไมมัน ดูง่ายจัง ไฟเขียวครับผม อีกหกกิโลเมตรนะ เราสามารถที่จะปรับมุมมอง ได้นะครับนี่ครับ อยากได้มุมมองแบบไหน ห้าจุดเก้า กิโลนะ เราถึงจะ ถึงจะถึงสถานีนะ Redwood City นะครับ มาดูกันซิว่าในบนรถขบวนนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ก็มีที่นั่ง ช่างเครื่องนะ ที่นั่งช่างเครื่อง แผงควบคุมต่างๆ แผงฟิว กดได้ไหม ตอนนี้ยังกดไม่ได้นะ อ่าฮะ ปิดประตูครับ ปิดประตูได้ไหม ปิดไม่ได้อีก เอ่อ เปิด เปิดหน้าต่างได้ไหม เปิดไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เลย โอ้ บททดสอบวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ speed limit อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเหลืออีก สามจุดเก้า กิโลเมตร วิ่งผ่านสถานีชิวอีก สามจุดสาม กิโลเมตร ได้ไประวังนะครับ ได้ไฟเหลืองนะครับ ไฟเหลืองข้างหน้าก็ไฟเหลืองนะครับ แหมน่าอิจฉาเขานะ รถไฟที่นู่นเขาจะเป็นรถไฟแบบสองชั้น ได้นั่งรถไฟสองชั้นด้วย แล้วก็แหมนั่งวิ่งกันวิ่งซะเร็วเชียวเอาละอีก สอง กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นบททดสอบนะ เราเพิ่งจะถึง Introduction นะ เอ่อ Introduction ของรถจักรรุ่นนี้นะครับ Baby Bullet Peninsula Corridor นะของ Train Sim World สองพันยี่สิบ นะครับ อีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ต้องเบรกแล้วล่ะ พี่ว่าความเร็วอยู่ร้อยนะ ต้องเบรกแล้วล่ะครับ กะไม่ถูก กะไม่ค่อยถูก แปดร้อย เมตร เจ็ดร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร กำลังจะเข้าสู่สถานี Redwood City เอาละความเร็ว ห้าสิบ เราจะจอดได้พอดีไหม อีกสามตู้ ยี่สิบ กิโลเมตร โอ้โห เบรกยากเหมือนกันนะเนี่ย เป๊ะ เป๊ะ นี่ เยี่ยม อ่า เปิดประตูครับ
Practice makes perfect. Take a quick glance at the platform to ensure all is safe, then unlock the doors.
แม่ เรียบร้อย ไหนเราออกลงไปดูข้างล่างสิ เรียบร้อยไหมฮะ Hello everybody Hello Hello รออะไรกันอยู่ รถไฟมาแล้ว ขึ้นไปเลย The train is here ขึ้นไป กลับขึ้นไปใหม่ โอเค เอ่อ พี่อาร์ตพยายามจะปิด bell นะ ปิดไม่ได้นะครับ มันไม่ให้ปิดนะ ล็อกประตูครับ ไปกันต่อครับ อ้าว
Good work.
จบแล้ว เหรออ่านี่คือ
That concludes this introduction. More details on the operation of this train can be found in the manual.
Introduction เอาละฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป intro นะครับของ เอ่อ Baby Bullet Train นะฮะ ในวันนี้นะครับ อ่ะ เป็นคลิปสั้นๆ พาทุกคนมา ขับมาจาก Hillsdale มา Redwood City นะฮะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe คลิปนี้ให้พี่อาร์ตด้วยก็แล้วกันนะ กดไลค์ให้ด้วยนะถ้าชอบนะครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันใหม่นะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ